ตำนานแก่งกะเบา และพญานาคผู้พิทักษ์ แก่งกะเบาตั้งอยู่ในอำเภอเมืองมุกดาหาร เป็นแก่งหินธรรมชาติที่เกิดจากการกัดเซาะของแม่น้ำโขงเป็นเวลานับล้านปี หินเหล่านี้ไม่ธรรมดา พวกมันมีรูปร่างที่แปลกประหลาด บางก้อนเหมือนมีรอยกรงเล็บขูด บางก้อนเหมือนถูกไฟคลอกจนดำขรึม และที่แปลกที่สุดคือ ก้อนหินใหญ่ที่อยู่ตรงกลางแก่ง มีรูปร่างเหมือนเรือคว่ำหรือเหมือนภาชนะใส่ข้าวยักษ์ที่ถูกคว่ำไว้ ชาวบ้านจึงเรียกที่นี่ว่า กะเบา แต่ที่น่าขนลุกไปกว่านั้นคือ เมื่อคืนใดที่น้ำโขงลดต่ำจนมองเห็นรอยแตกเป็นเส้นๆบนหิน เหมือนรอยร้องการต่อสู้ครั้งใหญ่ บางรอยยาวเหมือนถูกดาบยักษ์เฟือง บางรอยกลมลึกเหมือนรอยเท้าสัตว์ประหลาด และถ้าหากใครกล้าดำน้ำลงไปสำรวจใกล้ๆก้นแก่ง เขาจะพบถ้ำขนาดเล็กที่ว่างกล่องใต้โพนหินใหญ่ ถ้ำที่ลึกจนมองไม่เห็นก้น และมีกระแสน้ำเย็นยะเยือกไหลออกมาแม้ในฤดูแล้ง สถานที่แห่งนี้มีความสำคัญทั้งทางภูมิศาสตร์และวัฒนธรรม เป็นจุดที่น้ำโขงไหลช้าลง เหมาะสำหรับการตั้งถิ่นฐานและทำการประมง แต่ก็เป็นตำแหน่งที่สามารถควบคุมการเดินทางทางน้ำระหว่างไทยและลาว มากไปกว่านั้น มันยังเป็นที่สักการะสำคัญของชุมชนท้องถิ่น เป็นจุดที่วิญญาณของบรรพบุรุษอาศัยอยู่ และเป็นประตูเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกของเหล่าเทพนาค ในวัฒนธรรมไทยลาว พญานาคไม่ใช่แค่สัตว์ในตำนาน มันคือสัญลักษณ์อันศักดิ์สิทธิ์ของความอุดมสมบูรณ์ การปกป้อง และความสมดุลระหว่างธรรมชาติและมนุษย์ ตามความเชื่อ พญานาคคือผู้นำน้ำฝนและความชุ่มชื้นมาสู่แผ่นดิน เฝ้าระวังชุมชนจากภัยอันตราย และรักษาสมดุลของธรรมชาติไม่ให้ถูกมนุษย์ทำลาย
เมื่อหลายร้อยปีก่อน ในสมัยที่ยังไม่มีเขื่อนขนาดใหญ่ควบคุมน้ำ ชุมชนรอบแก่งกะเบาประสบปัญหารุนแรงจากธรรมชาติแปรปรวน ฤดูแล้งที่มาเยือนจะแสนโหดร้าย แม่น้ำโขงแห้งขอดจนเหลือแต่หินโผล่เป็นหย่อมๆ เหมือนกระดูกสัตว์ใหญ่ที่ตากแดด ปลาตายเกลื่อนกลาดไปตามชายฝั่ง กลิ่นเหม็นคาวลอยมาตามลม ข้าวโพดในทุ่งเหี่ยวแห้งเป็นสีน้ำตาล ใบไผ่เหลืองแกมดำ ชาวบ้านต้องเดินทางไกลหลายชั่วโมง เพื่อหาน้ำสะอาดสักถังหนึ่ง เด็กๆร้องไห้เพราะหิวน้ำ ผู้ใหญ่มองหน้ากันด้วยความสิ้นหวัง แต่เมื่อฤดูฝนมาเยือน ธรรมชาติก็กลับกลายเป็นปีศาจร้ายอีกร้าย ฝนตกหนักต่อเนื่องเป็นวันๆ เสียงฟ้าผ่าดังสั่นสะเทือนไปทั่วหุบเขา แม่น้ำโขงไหลเชี่ยวกราก เหมือนมังกรเขียวโกรธแค้น ทะลักเข้าท่วมบ้านเรือน พัดพาทุกอย่างไปในกระแสน้ำ คูควายถูกน้ำซัดจนกำแพงคอก เรือหางยาวหักเป็นชิ้นๆ คนจำนวนมากเสียชีวิตจากการจมน้ำ ร่างของเขาลอยไปตามน้ำเหมือนหุ่นที่ขาดดวงวิญญาณ ความเจ็บปวดและความสิ้นหวังเหล่านี้ทำให้ชาวบ้านพากันอธิษฐานขอความช่วยเหลือจากเทพเจ้าทุกรูปแบบ พวกเขาสร้างศาลเล็กๆไว้ริมฝั่ง จุดธูปเทียนไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งองค์พระในวัด ผีปู่ย่าตายาย และแม้แต่วิญญาณป่าเขา แต่ปีแล้วปีเล่า ภัยพิบัติเหล่านี้ก็ยังคงเกิดขึ้นเรื่อยๆ เหมือนคำสาปที่ไม่มีวันหมด ชาวบ้านเริ่มหมดหวัง บางคนคิดจะอพยพไปอยู่ที่อื่น บางคนยอมรับชะตากรรมว่าคงต้องทนทุกข์อยู่กับธรรมชาติโหดร้ายไปตลอดชีวิต แต่คนเก่าแก่ในหมู่บ้านยังยืนยันว่า ต้องมีอะไรบางอย่างที่จะช่วยพวกเขาได้ เพราะแม่น้ำโขงไม่ใช่สิ่งชั่วร้าย มันคือแหล่งชีวิต แต่ต้องมีบางสิ่งที่กำลังทำให้มันคลั่งไคล้ ในคืนวันเพ็ญเดือน 12 ที่ฟ้าใสใจแจ่ม ดวงจันทร์โตเต็มดวงเหมือนแผ่นเงินขัดเงา ชาวบ้านทั้งหมดรวมตัวกันที่ริมโขง เพื่อประกอบพิธีกรรมขอฝนใหญ่ครั้งสุดท้าย พวกเขาติดกิ่งโพธิ์และใส่บายศรี ปูเสื่อเก่าบนแก่งหิน วางข้าวต้ม ปลาป่น หมูย่าง และข้าวเหนียวปลาร้า จุดธูปเทียนเป็นร้อยดวง แสงไฟส่องระยิบระยับบนผิวน้ำ
หัวหน้าหมู่บ้าน ชายชราอายุ 70 กว่าปี ที่มีเคราผมหงอกเหมือนฝ้าย เดินเข้ามายืนที่ขอบน้ำ เขายกมือไหว้แปดทิศ แล้วเริ่มเสียงอธิษฐาน ข้าแต่เจ้าเหนือหัว เจ้าใต้เท้า เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าน้ำเจ้าฟ้า ลูกหลานของพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ขออนุเคราะห์ เสียงของเขาแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความศรัทธา ทันใดนั้น เหตุการณ์อัศจรรย์ก็เกิดขึ้น น้ำในแม่น้ำที่กำลังไหลเซาะเซาะ เริ่มเป็นระลอกคลื่นแปลกๆ โดยไม่มีลมพัด คลื่นเหล่านั้นไม่ใช่คลื่นธรรมดา มันเคลื่อนที่เป็นแบบแผนคล้ายงูยักษ์กำลังว่ายน้ำใต้ผิว ชาวบ้านต่างตกใจ เด็กๆร้องไห้ ผู้ใหญ่ก็เริ่มหลบถอยจากขอบน้ำ แล้วแสงเรืองรองสีเขียวมรกตก็เริ่มส่องออกมาจากใต้น้ำ เริ่มต้นจากจุดเดียวแล้วแผ่ขยายออกไปเป็นวงกว้าง แสงนั้นไม่ใช่แสงธรรมดา มันเป็นแสงที่มีชีวิต เคลื่อนไหวเหมือนมีจังหวะ เหมือนการหายใจของสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมา แสงเขียวเข้มขึ้นทุกขณะ จนน้ำในแม่น้ำเหมือนกลายเป็นมรกตเหลวที่เรืองรอง จากนั้นร่างของงูยักษ์ก็ผุดขึ้นมาจากผิวน้ำอย่างช้าๆ หัวใหญ่เท่าต้นตาลโตนดโผล่พ้นผิวน้ำก่อน ตาสองข้างเป็นแก้วสีเขียวส่องแสงเหมือนดาวเคราะห์ เกล็ดบนหัวและลำตัวแวววาวเหมือนมรกตแท้ที่ถูกขัดเงา ใต้แสงจันทร์ ร่างกายของมันส่องประกายเหมือนใส่เกราะที่ทำจากอัญมณี ชาวบ้านต่างหมดสติกันเป็นแถว บางคนคุกเข่าลง บางคนสวดมนต์เสียงสั่น บางคนอ้าปากค้างจนลิ้นแห้ง เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าพวกเขานั้นใหญ่โตเกินจินตนาการ ความยาวของตัวมันลิงออกไปไกลถึงฝั่งตรงข้าม เกือบเท่ากับความกว้างของแม่น้ำโขง
ในความเงียบอันน่าขนลุก พญานาคค่อยๆแปลงกายเป็นชายชราผมหงอก สูงใหญ่กำยำ ใส่ผ้าขาวม้าแบบโบราณที่ปลิวไสวในสายลมที่ไม่รู้ว่ามาจากไหน ผิวหนังของเขาเรียบเนียนเหมือนคนหนุ่ม แต่ดวงตาแก่กิ่งเหมือนผู้ที่ได้เห็นโลกผ่านกาลเวลานับพันปี ดวงตาเหล่านั้นเปล่งแสงเหมือนแก้วใสที่มีดาวเคราะห์เก็บไว้ข้างใน เมื่อเขาเอ่ยปาก เสียงที่ออกมาไม่เหมือนเสียงมนุษย์ธรรมดา มันดังสะเทือนเหมือนเสียงน้ำตกที่ตกจากหน้าผาสูง เสียงที่ทำให้หินใต้เท้าสั่นระริก ไสและกิ่งไผ่ริมฝั่งโอนเอนไปมา ลูกหลานของแผ่นดิน เสียงทุ้มต่ำของเขาแผ่กระจายไปทั่วหุบเขา เราคือพญาศรีภุชงค์ผู้ปกครองลุ่มน้ำแห่งนี้มาช้านาน ก่อนที่พ่อแม่ปู่ย่าของเจ้าจะเกิด เราก็ได้เฝ้าดูแลแม่น้ำสายนี้แล้ว เห็นความทุกข์ยากของลูกหลานจึงลงมาช่วยเหลือ ชาวบ้านต่างฟังอย่างตั้งใจ หน้าอกของทุกคนเต้นแรงด้วยความประหลาดใจและความเกรงขาม ข้าแต่พญาเจ้า ข้าพระเจ้าขอสัญญาในนามของทุกคนในหมู่บ้าน เราจะรักษาธรรมชาติและแม่น้ำให้ดีที่สุด พญาศรีภุชงค์พยักหน้าอย่างเอาจริงเอาจัง แล้วค่อยๆ แปลงกลับเป็นร่างงูยักษ์ ก่อนจะจมลงใต้น้ำไปอย่างเงียบเสียง เหลือเพียงแสงเรืองรองสีเขียวที่ค่อยๆ จางหายไป และเสียงเซาะแซะของน้ำที่กลับมาไหลเซาะเหมือนเดิม ในคืนถัดมา เมื่อนักดาวและหมอดูทั้งหลายกล่าวว่าดวงดาวอยู่ใจดี พญาศรีภุชงค์เริ่มภารกิจอันยิ่งใหญ่ของเขา เขากลับมาในร่างงูยักษ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าคืนก่อน ตัวยาวเท่าความกว้างของแม่น้ำโขงสองเท่า เกล็ดแต่ละชิ้นใหญ่เท่าหลังคาบ้าน เขาเริ่มใช้กรงเล็บและหางอันทรงพลังขุดแก่งหิน การทำงานของเขาไม่เหมือนการขุดของมนุษย์ธรรมดา มันเป็นการปั้นแต่งธรรมชาติด้วยพลังเวทมนต์ กรงเล็บของเขายาวเท่าใบพัด เมื่อขูดโคนหิน ประกายไฟสีเขียวจะเปลี่ยวออกมา และเสียงแสงดังก้องไปทั่วหุบเขา
เสียงขุดแก่งนั้นไม่เหมือนเสียงธรรมดา มันเป็นเสียงที่มีท่วงทำนอง เหมือนมนต์คาถาโบราณที่ถูกขับขานขึ้น เสียงแสงแก่วๆ ของโลหะชนหิน ปะปนกับเสียงร้องของลมที่พัดผ่านร่องแก่งที่กำลังเกิดขึ้นใหม่ ประกายไฟที่ปลิวออกมาไม่ใช่ประกายไฟธรรมดา มันเป็นแสงมีชีวิตที่ร่วงโรยลงในน้ำแล้วหายไป ชาวบ้านที่ได้ยินเสียงนั้นจากระยะไกล ต่างพากันตื่นตัว บางคนพยายามจะเข้าไปใกล้ดู แต่แปลกมาก พอเดินใกล้ถึงฝั่งน้ำ ขาของพวกเขากลับหยุดอึงนิ่ง เหมือนมีบางสิ่งบอกว่า ยังไม่ใช่เวลา ดังนั้นพวกเขาจึงอดใจรอฟังเสียงการขุดขังของพญานาคจากที่ไกลๆ การทำงานของพญาศรีภุชงค์ใช้เวลา 3 คืน ในคืนแรก เขาขุดร่องน้ำลึกและกว้างมากขึ้น สร้างช่องทางให้น้ำไหลเวียนได้ดีขึ้น ในคืนที่สอง เขาขุดโพรงขนาดใหญ่ใต้น้ำเพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ในยามแล้ง โพรงเหล่านี้ลึกจนไม่มีใครวัดได้ และเชื่อมต่อกันด้วยทางน้ำใต้ดินที่ซับซ้อน
ในคืนสุดท้าย เขาทำสิ่งอัศจรรย์ที่สุด นำเมล็ดพืชใต้น้ำจากนครนาคมาหว่านลงในแม่น้ำ เมล็ดเหล่านั้นไม่ใช่เมล็ดธรรมดา เมื่อสัมผัสน้ำ มันจะเรืองแสงเหมือนดาว แล้วงอกเป็นพืชใต้น้ำที่สีเขียวสดใส สร้างระบบนิเวศใต้น้ำที่อุดมสมบูรณ์ ให้ปลาและสัตว์น้ำมีที่อยู่อาศัยและอาหารไม่ขาดแคลน แต่ขณะที่พญาศรีภุชงค์กำลังสร้างปาฏิหาริย์ สิ่งชั่วร้ายจากนอกถิ่นก็เริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลง และพวกมันไม่ชอบมัน ปีศาจน้ำจากลุ่มน้ำไกลๆ ที่คิดว่าแม่น้ำโขงแห่งนี้เป็นเขตอำนาจของมัน รวมตัวกันเป็นขบวน มันมีทั้งปีศาจน้ำที่มีรูปร่างเหมือนจระเข้ยักษ์ แต่มีหนวดยาวเท่างู ปีศาจปลาที่มีเขี้ยวแหลมคมเหมือนดาบ และปีศาจที่มีร่างกายเหมือนก้อนตมน้ำดำ แต่มีตาเรืองรองเป็นสีโลหิต หัวหน้าของปีศาจเหล่านี้ คือปีศาจน้ำตัวหนึ่ง ที่เรียกตัวเองว่า มารนาคราช มีร่างกายเหมือนงูยักษ์เหมือนพญาศรีภุชงค์ แต่เกล็ดของมันเป็นสีดำขลับ และปากเต็มไปด้วยเขี้ยวแหลมเป็นแถวๆ มันควบคุมปีศาจอื่นๆ ด้วยเสียงแผดเผาที่ทำให้น้ำเดือด นางพญามารธรรมดา มารนาคราชส่งเสียงใสที่ฟังแล้วขนลุก คิดจะมาจัดการในเขตของข้างั้นหรือ น้ำโขงแห่งนี้เป็นของข้ามานมนาน แล้วนางจะมาปรับปรุงแปลงให้ดีขึ้นเพื่อมนุษย์ชั้นต่ำ รู้ไหมว่านี่คือการประกาศสงคราม เสียงของมารนาคราชดังไปทั่วลุ่มน้ำ ปลาตายเป็นจำนวนมาก น้ำที่เคยใสสะอาด เริ่มขุ่นเป็นสีน้ำตาล มีกลิ่นเหม็นคาวสาบคล้ายซากสัตว์เน่าเฟะ
พญาศรีภุชงค์ที่กำลังปฏิบัติการอยู่ใต้น้ำ ยกหัวขึ้นมาอย่างช้าๆ ดวงตาสีเขียวมรกตของเขาแสงเย็นชา เมื่อเห็นความเสียหายที่เกิดขึ้นกับแม่น้ำและปลาที่ตาย เขาเปลี่ยนจากสีเขียวมรกตเป็นสีเขียวแสงทนฟ้าขาว ข้าไม่มาหาเรื่องใคร แต่ถ้าเจ้าคิดจะมาทำลายผลงานของข้า และทำร้ายมนุษย์ที่ข้าปกป้อง ข้าจะไม่ยกโทษให้
การต่อสู้อันยิ่งใหญ่ระหว่างพญานาคแห่งความดีกับมารนาคราชแห่งความชั่วจึงเริ่มขึ้น การต่อสู้ครั้งนี้ไม่เหมือนการต่อสู้ธรรมดา เพราะทั้งสองมีพลังเหนือธรรมชาติที่สามารถปรับปรุงธรรมชาติได้ พญาศรีภุชงค์พ่นน้ำจากปากเป็นรูปแบบงูน้ำเป็นกบที่ไหลวนรอบตัวเขา เมื่อน้ำเหล่านั้นสัมผัสกับปีศาจ มันจะกลายเป็นน้ำแข็งที่แข็งกว่าเหล็ก ขณะที่มารนาคราชพ่นไฟสีน้ำเงินดำที่ร้อนจนทำให้หินแก่งละลาย เสียงการต่อสู้ดังไกลไปหลายลี้ พลั่วพระแผดเผา ปีนป่าย ปัง โครม คล้ายฟ้าร้องหลายๆ ลูกพร้อมกัน ชาวบ้านที่อยู่ริมฝั่งต่างสั่นจนฟันกัดกันไม่ติด น้ำในแม่น้ำมีครั้งเป็นสีเขียวใส มีครั้งเป็นสีดำขลับ มีครั้งเดือดระเริง มีครั้งเป็นน้ำแข็ง ในช่วงที่ดุเดือดที่สุด พญาศรีภุชงค์และมารนาคราชจับต้องกันและต่อสู้ใต้น้ำ พวกเขาพลิกแพลงร่างกายจนแม่น้ำโขงเหมือนกำลังต้มเดือด กรงเล็บขูดกันจนเกิดประกายไฟไหม้แสงฟ้า หางใหญ่เฆี่ยนกันจนโพนหินแตกเป็นชิ้นๆ เสียงการต่อสู้เหล่านี้และรอยที่เกิดขึ้นยังมองเห็นได้บนหินแก่งในปัจจุบัน บางรอยยาวเหมือนถูกกรงเล็บพญานาคขูดผ่าน บางรอยกลมลึกเหมือนที่มารนาคราชกระแทกด้วยหาง บางส่วนเป็นรอยไฟเผาที่ทำให้หินเป็นสีดำขลับจนทุกวันนี้ การต่อสู้ที่ยาวนาน 7 วัน 7 คืน ในที่สุดพญาศรีภุชงค์ก็ได้เปรียบด้วยพลังแห่งความดีและความเห็นอกเห็นใจมนุษย์ เขาพิชิตมารนาคราชได้โดยการใช้น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังรักษา ไม่ใช่น้ำที่ทำลาย มารนาคราชที่บาดเจ็บหนัก จึงพาพรรคพวกถอยไปต่างถิ่น โดยสัญญาว่าจะไม่มาก่อกวนลุ่มน้ำแห่งนี้อีก เมื่อสงครามจบลง แม่น้ำโขงค่อยๆ กลับมาใสสะอาดเหมือนเดิม ปลาที่ตายก็ฟื้นคืนชีพและมีจำนวนมากขึ้นกว่าเดิม พืชใต้น้ำที่พญานาคปลูกไว้เริ่มงอกเงยอย่างรวดเร็ว สร้างแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ
พญาศรีภุชงค์แสดงตัวต่อชาวบ้านครั้งสุดท้าย ในร่างของชายชราที่ดูเหนื่อยหน่ายจากการต่อสู้ แต่ดวงตายังคงเปล่งประกายด้วยความมุ่งมั่น ลูกหลานที่รัก เสียงของเขาอ่อนหวานกว่าครั้งก่อน ข้าได้ปฏิบัติตามคำสัญญาแล้ว แม่น้ำจะไม่ทำร้ายพวกเจ้าอีก แต่ข้าจะปกป้องดินแดนแห่งนี้ตลอดไป ถ้าใครมาทำร้ายแม่น้ำและชุมชน ข้าจะปรากฏตัวขึ้นมาต่อสู้อีก แต่ลูกหลานต้องระลึกไว้เสมอ ว่าธรรมชาติและมนุษย์ต้องอยู่ร่วมกันอย่างมีสมดุล การจากลาของพญานาคมีความสะเทือนใจ เขาค่อยๆ จมลงสู่ก้นน้ำ ร่างกายค่อยๆ เปลี่ยนจากชายชรา กลับเป็นงูยักษ์ แสงเรืองรองสีเขียวรอบตัวเขาค่อยๆ เจือจางลง แต่ก่อนจะหายไปอย่างสมบูรณ์ เสียงที่เหมือนลมพึมพำก็ดังขึ้นมาจากใต้น้ำ จงสร้างศาลไว้เป็นที่ระลึก เมื่อใดมีภัยพิบัติ จงมาขอความช่วยเหลือ ข้าจะรู้และจะมาช่วยเสมอ เสียงสุดท้ายลอยหายไป พร้อมกับแสงเขียวดวงสุดท้าย เหลือเพียงผิวน้ำที่เงียบสงบและเยือกเย็นที่แปลกประหลาด ซึ่งทำให้รู้สึกได้ถึงการปรากฏอยู่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตามคำสัญญาของพญานาค ชาวบ้านได้ร่วมกันสร้างศาลไว้บูชาบนเนินเขาเล็กๆ ใกล้แก่งกะเบา ศาลหลังนี้ไม่ใช่ศาลธรรมดา มันถูกสร้างด้วยหินที่มีลวดลายแปลกๆ คล้ายเกล็ดงู องค์ประกอบหลักคือรูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่ที่มีดวงตาเป็นแก้วสีเขียวที่ดูเหมือนมีชีวิต พร้อมศาลเจ้าแบบไทยลาวที่สถานีจากไม้หายากแกะสลักอย่างประณีต แปลกมาก ตั้งแต่วันที่ศาลถูกสร้างขึ้น ไฟธูปที่จุดขึ้นในศาลจะมีกลิ่นหอมแปลกๆ ไม่เหมือนธูปธรรมดา และไฟจะมีสีเขียวอ่อนๆ เมื่อมองในยามค่ำคืน ชาวบ้านมาไหว้กรำขอฝน ขอให้ปลอดภัยจากอุทกภัย ขอความอุดมสมบูรณ์ และที่น่าแปลกใจคือ คำอธิษฐานเหล่านั้นมักจะเป็นจริง และที่แปลกประหลาดยิ่งกว่านั้นคือ การพบปลาประหลาดที่โผล่ขึ้นมาใกล้แก่งกะเบา ปลาเหล่านี้ไม่ใช่พันธุ์ที่พบได้ทั่วไปในแม่น้ำโขง บางตัวมีขนาดใหญ่ผิดปกติ ตัวยาวเท่าคนสี่คนยืนเรียงกัน เกล็ดแวววาวเหมือนเงินขัดเงา และดวงตาที่เรืองรองสีเขียวมรกตเหมือนดวงตาของพญานาคปรีชุบพุงเอง ชาวประมงเก่าแก่เล่าว่า ปลาเหล่านี้คือบริวารของพญานาค ถูกส่งขึ้นมาตรวจตราว่าชาวบ้านยังรักษาคำสัญญาเรื่องการอนุรักษ์ธรรมชาติอยู่หรือไม่ ถ้าจับได้ปลาจะไม่ดิ้นรน แต่ถ้าจับด้วยความโลภมือของชาวประมงจะรู้สึกชาไปทั้งแขน เหมือนถูกไฟฟ้าช็อตจากใต้น้ำ
ปรากฏการณ์เหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่ม แต่ดูเหมือนจะเชื่อมโยงกับเหตุการณ์สำคัญในชุมชน เช่นช่วงเทศกาลบุญบั้งไฟ หรือวันเพ็ญที่ชาวบ้านนำดอกไม้และผลไม้มาลอยกระทง เพื่อบูชาพญานาค ในคืนดังกล่าว แสงเรืองรองสีเขียวจะปรากฏชัดเจนยิ่งขึ้น บางครั้งแผ่ขยายออกเป็นรูปทรงคล้ายงูยักษ์ที่กำลังเลื้อยโค้งไปตามแก่งหิน นักวิทยาศาสตร์ที่เคยมาสำรวจ พยายามอธิบายว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ จากแพลงก์ตอนเรืองแสงหรือกระแสน้ำใต้ดิน แต่ชาวบ้านหัวเราะเยาะ เพราะพวกเขารู้ดีว่ามันคือสัญญาณจากพญาศรีภุชงค์ที่เตือนให้ระลึกถึงคำปฏิญาณเก่าแก่ ครั้งหนึ่ง มีนักท่องเที่ยวหนุ่มจากเมืองกรุงที่ไม่เชื่อเรื่องเล่าเหล่านี้ เขาเช่าเรือออกไปกลางน้ำในคืนเดือนมืด พยายามดำน้ำลงไปสำรวจด้วยไฟฉายกันน้ำ แต่จู่ๆเรือของเขาก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง คลื่นตรงเส้นตรงพุ่งตรงมาหาเขา เหมือนมีบางสิ่งกำลังไล่ตาม เขารีบว่ายขึ้นเรือด้วยความตื่นตระหนก และเมื่อหันกลับไปมอง ก็เห็นเงายักษ์สีเข้มเลือนรางใต้ผิวน้ำกำลังจมลงไปอย่างช้าๆ ตั้งแต่นั้นมา เขากลายเป็นคนเล่าตำนานคนใหม่ กลับมาที่แก่งกะเบาทุกปี เพื่อนำของเซ่นไหว้และเตือนคนอื่นๆว่า อย่าท้าทายผู้พิทักษ์ ถ้าคุณไม่อยากถูกกลืนหายไปกับกระแสน้ำ